สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พาชมฝายท่าผา บ้านสบปุงนะคะ พามาชมบรรยากาศหลังน้ำลดนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีอะไรนะคะ มีหินจำนวนมากนะคะ ถูกน้ำซัดมารวมกองกันอยู่ตรงนี้นะคะ หินมาจากไหน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะได้รู้ค่ะว่าหินมาจากไหนนะคะ นี่ค่ะ หินจำนวนมากเลยนะคะ มาจากริมตลิ่งค่ะ ริมตลิ่งตรงกันข้ามกันนะคะ น้ำเซาะหินนะคะ น้ำเซาะหินหินมันยังกร่อนนะคะเพื่อนๆ นับประสาอะไรกับใจคนนะคะ แล้วก็มีชาวบ้านปักเบ็ดกันหลายคนด้วยนะคะ หินจากฝั่งตรงกันข้ามนะคะ มากองรวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าติดริมฝั่งเลยก็ดีนะคะ จะได้เดินขึ้นไปนะคะ เดินขึ้นไปอยู่บนกองหินนี้นะคะ พอดีมันไม่ติดริมฝั่งนะคะ เดินไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังมีน้ำมากนะคะ เป็นหินที่กั้นตลิ่งตรงนี้ค่ะ ถูกน้ำซัดนะคะ น้ำเซาะนะคะ ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ แต่มัน จะเสียหายนะคะ ฝั่งตรงกันข้ามนี่จะเสียหายนะคะ น้ำเซาะนะคะ ต้องทำใหม่นะคะ แม่น้ำวังก็ไหลเป็นปกตินะคะ เพราะว่าน้ำลดแล้วนะคะ เขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมาไม่ปล่อยน้ำมาแล้วนะคะ เพราะว่าฝนหยุดตกแล้วนะคะ ชาวบ้านปักเบ็ดค่ะ ชาวบ้านหาปลากันนะคะ พวกน้าๆทั้งหลายนะคะ น้าตกปลานะคะ เขาจะมีกลุ่มของเขานะคะ เขาจะมาตกเบ็ดนะคะ ตกเพื่อพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เนี่ยสวยนะคะ ถ้าน้ำไม่เยอะมากแล้วฝายจะสวยมากนะคะ เป็นชั้นๆนะคะ เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ ชาวบ้านคนนี้เขาดักปลานะคะ เขาจะใช้โพงพางสีฟ้าๆนะคะ เขาดักปลาเลยนะคะ แต่ไม่ได้ข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ เพราะว่ามันจะไปไม่ได้นะคะ ฝั่งโน้นนะคะ สวยนะคะ ชอบที่สุดเลยค่ะ ชอบฝายบ้านสบปุงนะคะ สวยมากนะคะ น้ำตกลงมาเหมือนน้ำตกเลยนะคะ เป็นชั้นๆสวยงามค่ะ เพื่อนๆคะ ฟังดนตรีบรรเลง ของล้านนานะคะ ของภาคเหนือไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ Thanks for watching. See you again tomorrow. ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป หากคลิปนี้เพื่อนๆชอบ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย